เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เรามาอัปเดตข้อมูลข่าวจากโรงงานน้ำตาลแห่งประเทศไทยนะคะ โดยเพจโรงงานน้ำตาลแห่งประเทศไทยได้อัปเดตประกาศแจ้งวันปิดหีบอ้อยปี 2567/68 ของโรงงานน้ำตาล 6 แห่งจากทั้งหมด 58 แห่งนะคะ เป็นข้อมูลในวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2568 พี่น้องชาวไร่อ้อยสามารถสอบถามวันและเวลาหยุดรับแจ้งคิวรถบรรทุกอ้อย ได้จากโรงงานน้ำตาลที่ท่านส่งอ้อยได้โดยตรงนะคะ โดยจากการประชุมครั้งที่ 2 ของวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา คณะกรรมการบริหารมีมติให้โรงงานน้ำตาลต้องทำหนังสือแจ้งสอนอให้ทราบล่วงหน้าไม่น้อยกว่า 10 วัน โดยมีความเห็นจากคณะทำงานควบคุมการผลิตประจำโรงงาน หรือตัวแทนชาวไร่ ตัวแทนโรงงาน ตัวแทนสอนอและแจ้งอนุกรรมการบริหารอ้อยส่วนท้องถิ่น หรือผู้ว่าราชการจังหวัดทราบนะคะ โรงงานจะต้องทำประกาศแจ้งในพื้นที่ของโรงงานน้ำตาลตนเอง แจ้งสถาบันชาวไร่อ้อย หรือสมาคมชาวไร่อ้อยที่เกี่ยวข้อง พร้อมทั้งแจ้งให้ชาวไร่อ้อยคู่สัญญา ได้ทราบล่วงหน้าไม่น้อยกว่า 7 วันก่อนวันสิ้นสุดการหีบอ้อยหรือวันปิดหีบอ้อยนั่นเองนะคะ และสำหรับ 6 โรงงานนะคะ ที่ได้แจ้งวันปิดหีบอ้อยปี 67/68 เป็นข้อมูลในวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2568 นะคะ ก็จะมี 1 ไทยรุ่งเรือง สกลนครแจ้งปิดหีบ 18 กุมภาพันธ์ 2568 2 TN ท่าหลวงลพบุรี แจ้งปิดหีบ 26 กุมภาพันธ์ 2568 3 สหเรืองมุกดาหาร แจ้งวันปิดหีบวันที่ 3 มีนาคม 2568 4 ทิพย์สุโขทัย จังหวัดสุโขทัย แจ้งวันปิดหีบ 4 มีนาคม 2568 5 นครเพชร จังหวัดกำแพงเพชร แจ้งวันปิดหีบ 5 มีนาคม 2568 และ 6 เอราวัณ จังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ แจ้งวันปิดหีบ 10 มีนาคม 2568 โดยเลื่อนมาจากวันที่ 5 มีนาคม 2568 นะคะ อัปเดตเบื้องต้นสำหรับโรงงานน้ำตาลที่ทยอยแจ้งวันปิดหีบอ้อย 6 โรงงาน อัปเดตข้อมูลล่าสุดของวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2568 นะคะ อัปเดตวันนี้จากเพจ Facebook โรงงานน้ำตาลแห่งประเทศไทย 27 กุมภาพันธ์ 2568